Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Happy birthday.
นี่นี่นี่ Happy birthday to พี่อ้ายลำไยไหทองคำครับ แล้วแม่อวยพรก่อน
ขอวันเกิดของน้องอ้ายขอให้น้องอ้ายสุขภาพร่างกายแข็งแรงเจริญรุ่งเรืองเดินทางปลอดภัยทุกเส้นทาง
ไม่มีตังค์ซื้อเทียน
ได้จะใช้กับของแม่
ไม่ใช้ของแม่แม่อวยพรนี่
โอเค ขอบคุณค่ะ อันนี้ของ
ขอให้มีความสุขมากนะครับมีงาน
วิ่งเลยไหมล่ะ ตัวเองจะได้มีตังค์ด้วยดิ
ใช่
พี่ต้าพี่ต้าครับแม่
มากนะคะขอให้งานเข้ามาเยอะนะคะผม
สุขสันต์วันเกิดครับบอส ขอกองใหม่ชุดนึง
ให้มือปัดปัดลูก
เฮ้ยหมวกใช้งาน
เออเอาเออดี
มากระเด็นน้ำเนี้ย
เยอะไปไหนวะ
อันนี้มันไม่ดับอ่ะ ดับดับดับแล้วค่ะนอนนอน
อันนี้อันนึง
ตะกี้ไม่อยากให้ดับดับจังเลยนะเนี่ย
เออนั่นนั่นนั่นอันนึงโอเค
รับก่อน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 
แล้วก็ให้เพื่อนถือไว้
ข้างหลังมาช่วยจับหน่อยเร็ว
ช่วยถือแล้ว
จับก่อน
เออพี่สาวลูกโอ้โห
เอาพี่ปุ้ยเอาของพี่ก่อนแล้ว
เอารับรับเลย
จะเรียบรับก่อนเลย
มาครับ
เอาของพี่ต้าก่อนนะเอาสามรับก่อน ของพี่ปุ้ยสุดท้ายท้ายสุด
แล้วถ่ายรูป
สวยซะ
พี่เก่งมาถ่าย
ไม่ไม่เดี๋ยวแม่พี่เอกมาถ่ายรูป
ความปลอดภัยด้วย
แป้งหมดเลยอ่ะพี่เอกตากล้อง
พี่แป้งหมดเลยอ่ะ
ควรความ
แต่เราต้องมาเนี้ย
คำจงเชื่อเธอ ที่สองรักแท้แน่นอนฝากใจไปอยู่ใต้หมอนให้พี่กอดนอน แทนสาวมาหุกแล้วไหมอ่ะ ด้วยเพลงรักและเพลงคิดถึงฟังมาคู่ขวัญมาแล้วคำคน กอดนอนกอดแต่หมอน ลมมันหลอกเหงา ใจเศร้า ลุย ฝากรักลมพามา พี่ถ้าแป้งรอมาเป็นปีรู้ไหมพี่แก้มสาวข้าว อย่าลืมสัญญา ที บอกว่ารักน้องแก้มนุยแม่มีสาวได้มาคุย
นี่แมว
ฝากรักลมพามาพี่ ถ้าแป้งรอมาเป็นปีรู้ไหมพี่แก้มสาวข้าวลอย อย่าลืมสัญญา ที่บอกว่าโอ๊ยรักน้องแก้ม แม่มีสาวได้มาคุยบอกดีๆว่ามี แฟนแล้วอุ๊ยมันสะดุ้งเลยอ่ะ มิสามันจะกัดนะลูก ลองมันแง้มนะ เพลงต่อไป โรงเรียน มึงอยู่โรงเรียนอะไร โรงเรียนมึงโรงเรียนมึงอยู่โรงเรียน
บาทด้วยนะครับ
คิดต่อตัง ต่อตังเป็นอย่างน้อยจังมาแปลกมันก็แปลกแท้แท้ แท้แท้เอ้าคนแย่มันนาน ไปทุกคำหรือว่าการไหนหรือไอไปเป็นเฉลยแห่งสงครามโลกเก่าแล้ว
โอ้โหไอ้เหี้ยทำงานดีเหลือเกิน
อย่าดึงนะคะอย่าดึงนะคะอย่าดึงนะ ไม่ดึงนะไม่ดึงนะ
สมกรสมกร
หากยังไม่ตาย พี่ชายจดหมายส่งมาเฮ้ย อาห่วงพี่นักหนาเฮ้ย ข้าวปลากินไม่เอ็นลงเลยว่ายังไงคะ พี่สถานีรถลวกควงโอสังลาโอกานาละมาพบสมัยสารให้สัญญาพี่จากเขานั้น
ไปให้ติ๊กไปแดงมาแล้ว
อยู่ที่หัวลำโพง ทางสังเสร็จละเป็นคือสัมผัสยังก็จะเกินลองใจน้องลองลอยลอยไปคอยเคลื่อนใจใจเขาคือดังมีสองหอไตเขาเก็บผู้ภูเขาซ้อนสีคิ้วเขาซ้อนนอนซ้อนนะพี่แน่ใจเอ้าชายผู้มีรัก แจ่มใส
รถไฟวิ่งไปบรรจบ รถไฟวิ่งไปบรรจบ อยู่ที่หัวลำโพง
ลำชี้ไหลสดสดไปของกระดำทะเลลำใหญ่หลวงลำหลวงไหลลวงลงของลงไปโดนอุบลละคนอายใส่มาของอยู่ยาวเดียวคือสีเดียวสีงาน สาวชีพสีเสียของกันโบ คิวกูโบแคนแฟนไว้คิวกูโบแคนแฟนไว้น้องอยากจะได้ละสองแก้มกู ลงไปสาวลำน้ำเสีย โอ้ย เสียอ้วกค่ะ เสียอ้วก
ฝาก
ไม่ได้ควรตัว อะไรจะมาสองมือไปบายใจนะบอพอได้
ลาละเมินผู้รถเดินหอมตรงสถานีก็ยังมีของเกี่ยวโบกลาน้ำทางให้ลืมน้องน้องให้ถ้าเรือยาวฝ่ามือหอดบานอย่าลืมหน้าผู้พอ
เสียงกุดกองห้องสั่งเสียงกุดกองห้องสั่ง
อย่าลืมหัวละพ่อหาเข้าเด้ออายหาเข้าเด้ออาย
สาวติ๋มยิ้มเบาหวานค่ะสาวติ๋มยิ้มเบาหวาน
โอ้ยได้ใช้เดี๋ยวมันหัก
เลี้ยวเห็นนะ ลืมมันแป้นเพิ่นบ่หรือสู่ผู้ใดให้ส่งยิ้มให้นิดหน่อยยำยำบ่ได้เป็นคนงาม
จำเก่าชาวบ้านหวานได้หวานได้จะหวานเข้ามาเอาเงินว่างให้ไปจังบอกเออเหินเสน่ห์ใจเอ่ยติ๋มบ่เคยกินเต้นได้เป็นหนึ่งแสน
สาวแตนสาวแตนยิ้มหวานสาวแตนสาวแตนยิ้มหวานบ่ให้เจ้าละสาวบ้านนั้นเลยพี่จ๋าอย่ามาตีทะเลพี่จ๋าอย่ามาตีทะเลอย่ามาเย่ๆบ่เคยยิ้มยั่วยวนคุณค่าคุณค่าคุณค่าคุณอย่าละนาด้านละมือบอดสงสัยไปละใครยิ้มก่อนจะกลับไปนอนละกอดหมอนวุ่นวายจะกลับไปนอนละกอดหมอนวุ่นวายสาวอายไปละไปยิ้มก่อนสงสัยอายไปละไปยิ้มก่อนเอามานอนคิดเล่นละยิ้มหาว่าติ้งขอแต่ยิ้มอ่ะทุกเมื่อย่ำเห็นว่าจะเป็นไม้ย่ออยู่คนคือน้อง
เห็นไปจองผู้สาวห้องบันไผ่เห็นไปจองผู้สาวห้องบันไผ่ทั้งสาวนอกสาวในทั้งไถไฟเที่ยวมา
หน้าสิมาขอยิ้มง่ายเห็นเพียงหน้าสิมาขอยิ้มง่ายน้องบ่ไปเรายิ้มมาแพงไว้ผู้เดียวพี่แกมาเห็นหน้าของติมให้จะตีไอติมมาหวานเย็นหลอกลวง
เด็กน้อยนั้นจะคอยติดปวงเด็กน้อยนั้นจะคอยติดปวงคือไปซ้ำสวงบนปวงหัวใจ
ติมอยากจะยิ้มให้ใครอย่าได้มาห้ามปามติมเลยคุณหัวมาคุ้มข้างนางเกยจะเด็กไปแต่ละลงเอ่ยกันชามาเห็นน้องเอาของฝากต่อมาเห็นน้องเอาของฝากต่อน้องบ่พอเราไปถึงไปบ่เอาคุกเอากราบลงสาบานก็ได้สุสาลสาบานเจ้าของพี่บ้ารู้ว่าสอพอแล้วปีหักคอรอบ่ที่ว่า
ใครสั่งใครเป็นสักทีพวกพี่บอกกล่าวเธอว่ายังกล้าสาบานต่อหน้าประคำสัญญาให้ฝ่าผ่านต่อ
เพราะเพลงนั้นอย่าให้ป่าลงท่านที่ตายย้อนป่าพาแสดงใจหน่อยตายน้ำตาของพวกยามสิได้เฮ็ดกินน้อยเอ้ยน้อยน้อย
เอ้ยน้อยก็จะผู้น้อยติงตีนน้อยติงตีนขันบ่แม่นสาติงสิให้ทิ้งของหวานก่อนเงินกันยังใดก่อนเงินกันยังใด
เฮ้เฮ้เฮ้